สวัสดีครับอยู่ผม Teetee อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเกม Brookhaven ซ่อนแอบ อี พี สี่นั่นเอง วันนี้เรามากับฮัลโหลพอยคีแล้วก็ช่องกะทิแอนิเมชันนั่นเอง เย
อ้อเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเหรอ
้ เย้ มา วันนี้จะมาเล่นกัน ซึ่งวันนี้สองคนหาผมแอบเหมือนเดิมนะ
ไหนพี่
ไม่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 เปลี่ยนเปลี่ยนผมคิดอีกที
โอ้เดี๋ยว
อ้าวไม่ได้เหรอ
ให้ อ่า ผมแอบคนเดียวเหมือนเดิม map มันกว้างขนาดเนี้ย ผมหาคนเดียว
พี่มีความมีปัญหาเข้ามา
ใคร โอ้นั่นใช่ไหม นู่นน่ะเหรอ
ปัญหา
เออ
ความปริศนา
มา ไป
ของตัวเลย
เข้าเข้าไปนับเลย เข้าไปนับเลย
โอเค
แต่พี่ต้องบอกเลย
จัดไป
โอเค เข้าไปนับเลย เดี๋ยว เดี๋ยวหาที่แอบก่อน
ลองทำ challenge กับตัวเองโดยการ
เออ ลืมเหรอ จริงกระบอกก็ไม่รู้
ถ้าไลค์ยิ่งเยอะอะ dislike มันก็จะเริ่มมาแล้ว
โอเคพร้อมยังห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะเริ่มหา
เริ่มหาโอ้โหแล้วมืดด้วย
คือทุกคนผมอยู่กับกะทินะ ก็เลยต้องป้องกันโดยการเอาหมอนมาบังจอกะทิจะได้ไม่เห็น
คือพี่ยืนอยู่ตรงไหนของกีฬาพอเจอไปนั่งดูโซฟาโดยการเอาหน้าก้มลงโทรศัพท์ก้มหน้า
เอางี้ดีกว่าเล่น TikTok รอดีกว่า ไม่น่ามีคนเจอ เล่น TikTok
เออ
โอ้ชิวเกิน
รอดีกว่า
ที่ว่าตอนนั้นพี่เห็นทีที่ที่มันเป็นสีน้ำตาลซึ่งมีอยู่ทั่วเมืองคืออะไรก็ไม่รู้อะ
เล่น TikTok รอดีกว่าลดเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เอ้ย
ชิวเกินไปไหมเนี่ย
อืม
อืมไหนดูผู้ติดตาม ให้ทายตอนนี้ช่องผู้ติดตามเท่าไหร่
เออสองพันเหรอ
ผิดหนึ่งพันแปด
พัน
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
โหจะสองพัน
เร็วมากเลยใช่ไหม
ได้ไงเนี่ย
คิดว่าถึงสองพันวันไหน
วันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่
สำหรับผมนะ คิดว่าพรุ่งนี้ไม่ก็ละมืน ไม่ก็มะรืนนี้ถึงแน่
เอา
อืมดู YouTube เราดีกว่า
มีความรู้สึกอยากได้คำใบ้เป็นการการให้ทียังไงไม่รู้
ไปดูดิ เออเหรอ
ใช่
คิดกัน
ล้างไอ้นี้เอาบ้านพี่ด้วย
เออ จะเผาก็เผา
เย้ไปเผาบ้านพี่ดีกว่า
มีคำใบ้หรืออะไรไหม
คำใบ้ไอใครอยากได้ พิมพ์หนึ่ง
อยาก
พิมพ์หนึ่งในแชทได้เลย ใครอยากได้คำใบ้ อ่ะหนึ่ง
พิมพ์หนึ่งในแชท
หนึ่ง
อยากมาก
โอ้โหสองคนอยากได้เหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งคนอ่ะ
ตุนเอาไงไอ้ตุนไม่อยากตอบ
ตุนไม่อยากได้ เอองั้นก็อ่ะบอกคำใบ้เลยกันคำใบ้คือสีเขียว
สีเขียวมีทุกที่
โอ้โห
จะเป็นรู้ไหมล่ะ
แรกๆมันต้องยากๆหลังๆมันจะเริ่มค่อยๆง่ายขึ้นอ่ะคำใบ้แรกยากสีเขียว
ทั่ว Map
ยากจัง
อันนี้ช่วยไม่ได้โอเค
อยากได้อยากได้
สีเขียวโอ้
บ้านมีไหมเนี่ย
เขียวก็เขียว
แปดอีเซ็กใน Brookhaven อัพไปแค่สามสัปดาห์สามหมื่นหกพันวิวแล้วว่ะเยอะเกิน
วิดีโอไหน
เอ้ยคลิปเอ้ยที่มันเป็นเอ้ยอะไรนะแปดอีเซ็กใน Brookhaven อัพไปแค่สามสัปดาห์สามหมื่นหกพันวิว
โอ้โหคือถ้าคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเราไม่มีอะไรที่จะลง
เอางี้ ระหว่างระหว่างระหว่างรอหาเจอก็อ่านเม้น เอฟ ซี รอดีกว่า
นี่
โอเค
ทุกที่เลยอ่ะ
เอาหาไปก่อนมีสีเขียว
เปลี่ยนเป็นการต้องการเล่นทีไปทำอย่างอื่นนอกจากเอาไป
ในท่อ
เออ
มีอัน
เออ
ในท่อมีอีกที่มันเข้ายากไปแอดมาเดี๋ยวพาไปชื่อ
เออ เว้ย เว้ยดีคอมบันดีอันนี้อะไร
มีแต่คนชมเสียงน่ารักอ่ะชมสามคนแล้วเนี่ยโอ้สี่คนที่ชมเสียงน่ารัก
ว้าว
กดใจให้ก่อนลืมกดใจเสียงน่ารักเสียงน่ารักอันนี้กดใจแล้ว
ถ้าความเสียงน่ารักของ
เดี๋ยวเราไปเมนที่หลังแล้วกัน
นั่นแหละ
กลับไปย้อนดูคลิปตัวเอง
อ่ะห้าคนห้าคนชมเสียงน่ารักละ
โอ้
นับถูกปะวะไม่รู้
ไม่รู้
ถ้าเกิดว่าพี่พี่ไป
ตอนนี้เข้ามาในร้านอาหารร้านอาหารสีเขียวอืมไม่มีอะไรเลยเออไม่มีมีคำใบ้อื่นไหม
อ่ะใครอยากได้คำใบ้สองพิมพ์สอง
สอง
พิมพ์อย่างรวดเร็ว
โอเคอะคำใบ้สองคือไม่ได้อยู่ในบ้านคน
เออ
ไม่ได้อยู่ในบ้านโอเค
เหมือนเดิมอะก็ไม่
อันนี้
<laughs> ไม่ได้ช่วยเลยไหม
ช่วยด้วย
พูดความจริงนะ
คือ
เสียงพี่มันจะดังไปเข้ากล้องพี่ได้ไหม
มันมีอะไรซัสแปลกๆนะ
อโปเกิสจึงตึงตึงตึง
ลิขสิทธิ์เล่นงานไม่ได้
โอ้โหทุกคลิปในช่องรวมกันอ่ะสองแสนแปดหมื่นวิวแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวก็
ไม่ใช่ไม่ใช่สองแสนแปดหมื่นผู้ผิดสองแสนแปดร้อย
ก็เยอะอยู่ดีอะอะไรกันเนี่ย
เอองั้นหาไปขอคุยโทรศัพท์
ไม่รู้มีวิวกี่วิว สีเขียวตอนนี้กำลังหาอะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียว
แม่โทรมา ฮะเซเว่นมาส่งเหรอเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาให้อีกที ลืมลืมลืมพี่ เอ เอฟ เค ก็มี
ประสบความสำเร็จและช่องทำแค่ทำช่องแค่สองปีเอง ทำช่องสองปีผู้ติดตามพันคนละ ฮัลโหลพลอยทำไมเงียบจัง
เปล่า
โอ้โหเงียบมากเลย นึกว่าเผลอออกนึกว่าหลุด
ไม่ไม่ได้
สวัสดีทีอยู่ไหน
มันซัส
We hit หนึ่ง K subscribe Wow so fast how พิมพ์ภาษาไทยได้ไหมบางคำพิมพ์ได้ ต้องพิมพ์อีโมจินำหน้า
เดี๋ยวทำหน้าปกคลิปเป็น congratulation ให้ด้วยแล้วกัน ซัส
ลุง ลุงพลอิสซัส ฮะ โอเค
บ้าอีกได้ไหม
เดี๋ยวพี่ต้องก้ม
มันมัน
หน้าตัวเอง
ไม่ได้อยู่ในบ้านมัน
ใช่ไหม
ก็
อืม
ไม่รู้ช่วยไม่ช่วย
ตังพอนะ
สีเขียวใช่ไหมไม่ได้อยู่ในบ้าน
สีเขียวเล็บ
สีเขียวไม่อยู่ในบ้านแล้วขอเข้ามาอีกอันหนึ่งได้ไหม
อะ มันทำไมให้คำใบ้เยอะจังเล่นไปสักพักก่อนเดี๋ยวจะให้สักพัก สักพักเดี๋ยวจะให้
พี่พูดน้อยลงไหม
โอเค
ก็เริ่มเริ่มมั้งแต่ว่าพูดน้อยไปก็
น้อยไป
เงียบมากเลย
ลืมปิดประตู
เดี๋ยวไปปิดประตู
น้อยไปปุ๊บจะเงียบมาก
แต่ตรงไหนสีเขียวบ้างวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวมันจะเปิดอันนี้นะที่หันหน้าทางมัน
การทำทางนี้
หันหันไปหาศิลาเลยกะทิไปนั่งตรงนู้นเลย
นี่ไงเออ
เอองั้นแหละมา
อืม
อะไรนะ
อ่ะ
ไม่กี่นิ้วเนี่ย
ในเกมวันพฤหัสเมื่อไหร่จะให้คำใบ้อันต่อไป
เออ
อืม
เอาคำใบ้มาซะพวกเรา ลุงคนรัก
เอ้ยแมวเดี๋ยวลิขสิทธิ์งาน
ล็อกเองไม่ติดหรอก
ร้องเองไม่ติด
ถ้าร้องเพลงไม่ติดหรอ
แต่ แต่แต่ต่อแต่คลิปหนึ่งอะคลิปไอเล่นเปียโน คลิปเล่นเปียโนเล่นเองติดเอง
โอ้
ผมซื้อสระว่ายน้ำส่วนตัว หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทโอ้ พี่ไมค์มิดเนตลงคลิปขอดูก่อนนะ ขอดูก่อนนะชิลมากก่อนนะ
อยากได้คำว่ายัง
พี่เนทเมื่อเพิ่งลงคลิปเมื่อหนึ่งนาทีที่แล้ว คนดูร้อยวิวแต่คนกดไลค์แปดร้อยคืออะไร คลิปพี่เนท ดู YouTube ชิวๆ ดูพี่ไมค์เมเนตเรา
เออสีเขียวตรงไหนบ้างเนี่ยที่มัน suspicious
ว้าว ไม่เห็นอะไรเลย
ตรงเขียวไหม
ที่ว่าที่ทีบอกว่ามันเป็นสีเหลืองนั่นแปลว่าทีบอกว่ามันมีความ ระบบก็คือแบบ
แล้วมาคารอบปลอมพิมพ์อะไรเนี่ยเต็มเลย
ก็นั่นน่ะดิ เดด
ที่ไม่พูดแล้วเงียบไหม
อืม
เอ๊ะตรงนี้ก็สีเขียวนะแต่ suspicious
รู้เลยเนี่ย
What is hashtag
หรือฝั่งนี้อ่ะ นี่ฝั่งนี้ไม่รู้อย่าบอกว่าลงไปตกแมปตาย ใช่ลงไปตกแมปตาย
โอ้ย คงจะนาน
รู้สึกแบบเงียบมากอะพอพี่ไม่พูดอะ รู้เลยว่าการที่พี่พูดนี้ไม่มี
ดู YouTube รอเลยกัน
รอคำใบต่อไปแล้วค่ะ
รอวันพฤหัส
โอ้
นานไปวะ
นานไว้
เอางี้ หนึ่ง พี เอ็ม จะให้คำใบ้
อืม
คือ
แค่อีกแค่สองนาทีเราได้
เก้าโมงอะ
เอ๊ะสองสองนาที
เก้าโมงในเกม
ไม่ใช่ เก้าโมงเช้าแล้วก็สิบแล้วก็
ดู YouTube รอเลย
เก้าสิบสิบเอ็ดสามนาทีอีกสามนาทีนะ ไปยืนนิ่งๆรอสามนาที อย่างเงียบ
นั่นแหละ
ขนาดซีลาซีลาก็มองไปให้ฟังอีก รู้เลยว่าพี่พูดมากแค่ไหน เงียบเป็นอย่างนี้
เงียบมากเลย ไอ้อะ pumpkin crush เออ I will do T file lazy
เขาอันน่าจะหมายถึง I I I
ขี้เกียจหาที
um I will don't find
เออผมบอกให้ตอนหนึ่ง พี เอ็ม ใช่ไหมโอเครอต่อไป
ไอ้ต้นคงไม่อยากหาแล้ว
โอ้ แบกอยู่
เสียงจากไหนอะ
มันดึงอะไร
เสียงแบบลง
อ๋อ ผมดู YouTube
อ๋อแต่ไม่ได้ยินเสียงจากทีละ
เหรอ ผมก็เป็นอย่างนั้นแหละ คือได้ยินเสียงได้ยินเสียงมาจากฝั่งซ้ายที่จริงมาจากฝั่งขวาอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย
ใช่
คืองงกัน
เขาบอกสารภาพเมื่อกี้หันไปปุ๊บพี่หันกลับ
อ่ะขอถามอันนี้นิดนึงที่ที่ซ่อนที่ ที่ทีซ่อนซ่อน <laughs> ซ่อนอยู่นี่ทะลุได้หรือไม่
อะไรนะ
ที่ที่ทีซ่อนอยู่นี่ทะลุได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ให้
ไม่ได้โอเค
เวลาแอบอะไม่ไม่ให้ให้ไม่ไม่ให้ไปที่ที่มันทะลุได้
เอาที่จริงนะพี่มอง
อ๋อโอเค สีเขียว
พี่ก็หาออกไปอีกนะ หายากเลยแหละเขียว
ทุกอย่างมันเขียวแบบเนี้ยคือแบบมันหลายอย่างมากอะ
อาจารย์พี่คงเกลียดสีเขียวแล้วอะไร
มันจะมีอะไรที่ suspicious
หลังจากได้คำใบ้สาม
กดลิฟต์ไง
เอ้ยไม่มันยังมันยังไม่หนึ่งเลยมันยังไม่หนึ่งเอ็ม
ไม่ต้องเลย
รอต่อไปหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะหนึ่ง พี เอ็ม แล้วรอแป๊บเดียวแค่สองนาที
เฮ้ยตกคันนี้คำนวณเวลาผิด
โอ้โห ตกคณิต เอ้ยนี่อะไร ไอติมเหรอเนี่ย ทำไมไม่เอาไปแช่
พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเก็บ แต่ตู้เย็น นี่ค่ะเดี๋ยวแม่นี้
ผมบ้าผมในวันหนาว เดี๋ยวดู YouTube รอสบายสบาย
รู้สึกว่าอยากจะชิมไปดูได้หรอพี่
ไอตูนบอกว่า don't find lazy is good โอ้โหขี้เกียจ วิถีคนขี้เกียจกำลังครอบครองโลก
ตัวเองแล้วได้เรื่องหลอกเราขึ้นมาอยากหน้าจออยากไปเปิดดูหน้าจอทีว่ามัน มันซ่อนอยู่ตรงไหนของแมป อ่ะที่จริงนะพี่เห็นไปสีสีเขียว พี่เห็นแล้วพี่เหนื่อยใจ
ใกล้หนึ่งพีเอ็มแล้ว
ฮะใกล้หนึ่ง พี เอ็ม แล้วเหรอ
เออสี่นาที
เออ
ประมาณ
โอเค เขาดาวไว้เดี๋ยวหนึ่ง พี เอ็ม เมื่อไหร่จะบอก
เขาเรายืนนิ่งๆไว้ อะไร เนี่ยนะคำว่าเราเราไม่ได้ยากแล้วนะ ไม่มาเลยไม่มา อ๋ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูให้เวลาก่อนนะแป๊บนึงพี่พี่ เอ เอฟ เค ก่อนนะ ไหนวะเดี๋ยว E X นี่ไง นี่ออกใช่ไหม ออกแล้ว L กดเข้ามา เข้ามา
จะยัง
ใช้ปุ่มลัดที่ทีเคยบอกไหม
ใกล้จะหนึ่ง พี เอ็ม แล้ว
เฮ้ย เราเข้าเราเลยดีกว่า
เดี๋ยว ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเรียบร้อยฮะหนึ่ง พี เอ็ม อ่ะคำใบ้ที่สามก็คือ
อืม
มุม ตรงที่สุดๆอะมุม
ที่ไต่ขอบ
มุม
มุมมุม คำใบ้ที่สี่คำใบ้ที่สี่จะเริ่มให้ง่ายแล้วนะ
ไต่ขอบแมปเลยดีไหมเนี่ยไต่ขอบแมปไปเรื่อย
เอางี้
มุม
ตอน สี่ พี เอ็ม หรือห้า ห้า พี เอ็ม จะให้คำใบ้ที่สี่ เออ ห้า พี เอ็ม จะให้คำใบ้ที่สี่หรือห้านะ เหลือเท่าไหร่
สี่สี่สี่
เออสี่
พี่ลืมได้แต่ว่าจำได้ดีนะ
เออ
ลืมบางเรื่องนะ
อืม
อยู่ตรงไหนเนี่ยรู้แหละนะว่าชนบทอะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงส่วนไหน
อืม ขอให้โชคดีขอให้หาเจอ
ก็ไม่ใช่ดี
ผมบอก ห้า พี เอ็ม จะให้คำใบ้ต่อไปใช่ไหม
เฮ้ย
ชาร์จแบตแป๊บนึงแบตเหลือสิบเก้า
อะไรเนี่ย นี่มันบ้าน พี่ว่าพี่จะพูดแล้วลงทำไมพี่ยังพูดเยอะเหมือนเดิม
พูดก็ได้
โอ้ไม่นะเจอภาพลวงตาหลอก
คลิปมันจะได้ไม่เงียบคลิปมันเงียบมากตัวเนี้ย
เออ
ก็หันหน้าฝั่งนู้นผมระแวงกะทิมาก
เออดี
เออ ผมยังกลัว
ช่วยเลยวะนั่งนี่เหรอนั่งนี่ ปวด
นั่งอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ย
เออว่ะอย่างนี้ก็ ความสามารถ ความสามารถที่ใครๆก็มี
ห้า พีเอ็ม เหลือสามนาทีจะให้ละ
Lazy is good ว้าวเป็น เป็นคำสอนจากมาคารอสตัวปลอมที่ดี Lazy is good
No
มามีการ
No no no
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอแล้ว
เจอแล้ว เย้พลอยเจอสักที
ไหนอะพี่ดูได้ใช่ไหม ไหน
ขึ้นรถเลย
เจอสักท
อยู่ตรงไหน
ี
โอ้
อยู่ อยู่แถวอยู่ตรงทะเลอะ
เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว
โอ้
ขับ
พี่ไปเดินหาอยู่
ขับอ้อม ขับอ้อมอ้อมมาจะอยู่ตรงนี้ โอ้โห กว่าจะเจอตั้งนานวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใคร วันนี้ขอ ยี่สิบ ไลค์นะครับ ถ้าอยากให้มี อี พี ห้าใช่ไหม อยากให้มี อี พี ห้า ขอรียี่สิบ ไลค์นะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบ ไลค์จะทำ อี พี ห้า นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับเอ่อทุกคนที่เข้าแมปนี้ด้วยนะ
แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องกะทิแอนิเมชันฮัลโหลพลอยคีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ
เดี๋ยว
บ๊ายบา
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
ย
ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
พี่มีพี่มีอะไรทิ้งท้าย
อะไร
นะครับ ก็ก็นะนะนะก็นะครับก็นะ